ศิลปินของเมืองชาละวันครับวันนี้ได้รับเกียรติมาเป่าปีในวงของปีนุชศิลป์หรือว่าทีมงานของเอิร์ธธนากรหรืออธนาเกิร์ไอหมูสวรรค์หลานชายแสวง ก็ถือว่าสุดยอดเป็นโปรโมเตอร์เด็กอายุ 22 ปีร่วมกับคุณวิโรจน์ที่บุกบันฝ่าฟันอุปสรรคมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชสิทธิเวทีด็อกเตอร์ให้การสนับสนุนผลักดันอย่างเต็มที่จึงมีโอกาสได้จัดการแข่งขันเรือยาวแล้วก็มีท่าน ไตรสิทธิ์เหรียญดำรงพรท่านนายกเทศมนตรีครับของตำบลบางกดและมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรท่านนายกชาติชายเจียมศรีพงศ์ครับนายกชาติเสือออก
มาแล้ว
เหลียวทันใจก็ไหวทันตาสไตล์เดิมทุกเก่าๆยังไม่ใช้ไม่เบื่อนี่เมื่อรอบหนามแดงในแดงกันสักที เหราเหราเหเราหรือว่าเหเราเหลายร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินไอ้น้องบอลไอ้น้องบอลลูกร้อยตำรวจตรีบุญเลิศคงสมรหรือว่าบุญจริตคงสมรที่ร่องน้ำเงินนำพรแพรวาพรแพรวาตะคุมตะขานมาตะคุมตะขานมาจะปิดทางจะปิดเกมไม่ได้จะปิดเกมไม่ได้แต่พรแพรวาจะปิดได้ไม่ได้ปิดได้ไม่ได้ตอนนี้เอกลูกพ่อเอกลูกพ่อ ว่ายังไง
ถ้าพายกันมาอย่างนี้ตกที่นั่งลำบากแต่ในครั้งที่แล้วหรือเมื่อนานที่แล้วก็พายมาแบบนี้แหละแต่สุดท้ายก็ตะคุบได้ในน้ำต้องขอแพรวาเอาเลยขอแพรวาตะเกียกตะกายไล่เดือดต่อที่ดูชั่วในน้ำเทพเหลาเทพเหลายังไม่ลดนะความแรงดวงน้ำแดงอยู่ฝั่งนี้150 เมตรผ่านมาโดยนาทีเอาไว้ดูชั่วเทพเหลายังนำอยู่เล็กน้อยไม่มากมายนักขอแพรวาไล่เบียดไล่ดึงสโตกเอาเลยหายใจลึกๆดึงเคาะตั้งตั้งตั้งไล่เบียดแล้วเว้ย ที่ว่าระบบแกหายใจไทยจะดีกว่ากันในบ้านลูกสาวสายตาจะได้จับทหารไม่ได้จบจากมือหรือเปล่าไม่รู้ลูกสาวสายตาได้เลยนะก็ไปพายอะไรดูแต่บอลไม่ได้เอาไม่เอาพอแล้วแล้วว่าต้องคุณเอาแบบเวลาจะใช้ไม่ได้แต่บอลไม่อยู่แต่บอลไม่อยู่แพ้วาอยู่แพ้วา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เที่ยวนี้ลำไหนต่อหน้าในยกชาติชายเที่ยวนี้ แอะมันละช่องสุขสันต์เอาพายกันละสูสีละมันช่างสุขสันต์พายกันละสูสีในวันเกิดพระราชสิทธิเวทีใช้ได้ 56 ปี อันนี้แล้วหนอการศึกษาได้เรียนต่อ อะไรไม่ต่ำไม่ว่าจะเด็กเล็กหรือเด็กตาดำๆไม่ว่าจะเด็กเล็ก เด็กตาดำๆได้ สืบสานสดใส เอาย้อนกลับมาที่เรือจะเรือเชื่อเที่ยวนี้ดูซิว่าใครจะพายดีนักกระโดดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครจะไหลใครจะพุ่งรุ่งโรจน์เอ๊ะเอ๊ะใครจะไหลเอ๊ะใครจะพุ่งรุ่งโรจน์ ใครจะมีแสง ชวีชอดว่าใช่ใครจะมีแสงอะไรว่าโชคอะไรว่าใช่ นายกชาติชายโถว่านายฉันก็ชะโงกหน้าจ้องนั้นละหน้าจอ เอ๊ะปากร้องว่าใครเอ๊ะลำไหนเล่าหนอเอาปากก็ร้องว่าใครเอ๊ะเอ๊ะลำไหนเล่าหนอดูสิ ว่าเที่ยวนี้หาลำไหน โอ้โหหาร้องหน้าได้รางวัล
ไม่รู้เหมือนกันว่าลำไหนอะครับ
ร้องหน้าได้รางวัลมา ดูเวดีโอนะก็กลับไปกลับมานะย้อนลอยถอยหน้าขึ้นหลัง เดี๋ยวตัดสินเลยหนอท่านที่นั่งฟังตัดสินเลยหนอนะว่าที่นั่งฟัง บอกว่าท่านที่นั่งลำไหน เขาถามว่าอะไรที่นั่งลำไหน ตัดสินเลยแล้วกันเดี๋ยวนายจะยกกลับก็ตัดสินเลยแล้วกันเดี๋ยวนายจะยกกลับก็เที่ยวนี้หลวงพ่อครับมันเสมอกันไป
ครับผลการแข่งขันครับ เรือทั้งคู่ เสมอกันครับ
ก็สรุปแล้วพรแพรวาก็จะได้ครองแชมป์เพราะว่าเที่ยวแรกพรแพรวาชนะไปก่อนเที่ยวสองเสมอก็ถือว่าแต้มนั้นพรแพรวาเนาะเป็นแชมป์ไปครับ รองแชมป์ก็ได้แก่ทีมงานของเทพเหลาครับในปีนี้และปีหน้าแก้ตัวกันใหม่ครับ